จริงเหรอ
ไก่
เอาใส่ข้าวไปไม่หมด
ไม่ไม่กินด้วยกันพี่กินด้วยกันกิน
เออกินเลยนะ
กินกันกิน
อ่ะโอเค อาหารจานที่สองนี่ครับเป็นอาหารพม่าก็สั่งไปมั่วๆเหนื่อยก็เป็นคล้ายๆตูดไก่แล้วเอาอกไก่ครับเฮ้ยเป็นอกไก่
มาไงไม่รู้
อกไก่อยู่ในซอสอะไรแปลกๆนะแล้วก็มีผักยัดไส้อก แปลกครับลองชิมดูครับว่า ชิมดูครับว่าเป็นยังไงบ้างร้อนหรือเปล่านะ อืม อร่อย อืม แต่ว่า ขาด ความเปรี้ยวความเผ็ดของตามน้ำปลาพริกมะนาวนิดหนึ่งนะมันจะอร่อย
You want me to make a picture?
นะ
Do you want me to make picture?
No
No?
I want chili
Chili?
fish sauce แล้วก็ fish sauce and lemon
Oh, lemon. Okay, you want.
yeah
Okay.
อืม ไหวไหม
เฮ้ยพี่ผมกินเหล้า
อาหารยังไม่โดนใจผมเท่าไหร่ ยังไม่กินกับข้าว
This is okay.
เออโอเค thank you
มันสุดยอดเลย
อืม กินข้าว ร้านอย่างนี้นะเวลากลับไปอีกรอบนึงอ่ะ เขาจะจำเราได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วเวลาผมไปแล้วคนไทยชอบมาตามกัน ทำได้ทุกที่นะ จืดไหมเหรอ แล้วสเต็กเปล่า
อะไรพี่
สเต็กที่คุณสั่งว่า
ใช่ใช่
สั่งที่มาใช่ไหม
อ่า
ผมว่าไอ้ โกโก้เนี่ยเป็นวัณโรคว่ะ
ทำไมพี่
มันเหนื่อยง่ายแล้วมันไอ ไปกับผมเรื่องไอแล้ว เพราะว่าประเทศในภูมิภาคเนี้ยอย่างพม่าเนี่ยเขาอาจไม่ได้ฉีดภูมิวัคซีนไง TB เวลาไปเที่ยวเงี้ย คุณเห็นคนไอเงี้ยคุณต้องหลีกเลี่ยงเลยนะ
จริงเลยพี่
จริง
แต่โคโค่นะ
โคโค่มีโอกาสเป็นคิดว่า มันเหนื่อยง่ายเกินเดินกับผมมันยังเหนื่อยเลย คุยกันมันเหนื่อยอะไรวะเดินแค่นี้ไม่เห็นรู้เรื่องเลย มันผิดปกติของคนที่เป็นลูกชาวนา โอ้ thank you นี่อะไรกันนะ
Enjoy your meal.
อืม อาหารกินกับไวน์ผมมาแล้ว
นี่อร่อยพี่
หอยทอดเหรอ
อืม
แล้วแต่สมัยเด็กๆเนี่ย บ้านผมเป็นชาวนาใช่ไหม ก็มีงานวัดมีลิเกอ่ะแม่กับพ่อไปดูลิเกจะซื้อหอยทอดมาฝาก ผมก็เลยชอบหอยทอดกิน ชอบ อร่อยดี อร่อยครับ นี่อร่อยอันนี้จืด อันนี้ก็จืด อร่อยสุดคือไก่ทอดจิ้มกับซอสกินกับข้าวโอเค คุณได้กินเร็วกว่าผมอีกนะ กินแบบมืออาชีพเลย ปูก็กินอย่างเมามันมากเลย กินเก่งกว่าผมเนี่ยปูเนี่ย ผมเองว่ากินเก่งเลย